หลังจากที่มีการใช้งานของ Venio ใช้งานง่ายมากๆ แม้กระทั่งคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีอย่างปางเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้
สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสราคุณพาทีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแบทค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยของ ซี อี โอ และเป็น Senior sales executive ของบริษัท Prayook Sports Supply จำกัดค่ะ
มะปางค่ะ ศิวพรสำเนียงค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาการขายให้กับบริษัท Prayook Sports Supply ค่ะ ดำเนินธุรกิจด้านการผลิตชุดยูนิฟอร์มมาแล้วมากกว่า สี่สิบ ปีค่ะ เรานะคะต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญ ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรของลูกค้าค่ะ สำหรับลูกค้าของเรานะคะ มีทั้งกลุ่มโรงเรียนนานาชาติ ภาครัฐ และเอกชนค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราเคยใช้ในรูปแบบ manual นะคะ มีการจดบันทึกต่างๆก็จริงนะคะในระบบแต่บางครั้งอะค่ะระบบมันไม่เสถียรโปรแกรมมีการปิดตัวลงไปบ้างหรือว่า error บ้างอะค่ะและบางทีเซลล์เองลืมในการลงข้อมูลในระบบไปอะค่ะจึงทำให้มีการสูญเสียรายได้ในส่วนนี้ไปด้วย จึงทำให้เรามีการมองหาโปรแกรมที่จะเข้ามา support ทางทีมขาย เพื่อความสะดวกในการทำงานและการติดต่อลูกค้าค่ะ
หลังจากที่มีการใช้งานตัวแอปพลิเคชันของ Venio ค่ะ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้คือเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายมากๆ แม้กระทั่งคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีอย่างปางเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็สรุปข้อมูลเกี่ยวกับการที่ไปพบลูกค้าเอาไว้ทำให้เราเนี่ยสามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างง่ายดาย และนอกจากนี้ค่ะยังช่วยทำให้เราเนี่ยวางแผนการขายสรุปยอดขายได้อีกด้วย สิ่งที่ชอบในตัวของแอปพลิเคชันของ Venio อะค่ะ ก็คือในเรื่องของระบบการแจ้งเตือน เพราะว่าปางเนี่ยมีการเข้าพบลูกค้าหลายสิบเจ้าต่อเดือนค่ะ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการหลงลืมหรือว่าตกหล่นสำหรับลูกค้าบางเจ้าไปบ้าง ตัวการแจ้งเตือนนะคะสามารถเข้ามาช่วยให้ปางเนี่ยวางแผนการขาย แล้วก็มีการนัดเข้าพบลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ